เอ่ยขออัญเชิญเสื้อเมืองทรงเมืองเอ่ยมาเป็นพยานลูกขออัญเชิญเสื้อเมืองทรงเมืองเอ่ยมาเป็นพยานเสด็จลงมาอยู่ในเขตเอ่ยในเขตพิธี สาธุลูกขออัญเชิญพระเสื้อเมืองทรงเมืองโปรดท่านเสด็จมาสิงสถิตอย่างปรมพิธีด้วย เอ่ย16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเอ่ยมาเป็นพยาน16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเอ่ยมาเป็นพยานมาไว้ชัยให้งานเอ่ยงานทำขวัญเอ่ยสาธุลูกขออัญเชิญเทพเทวา16ชั้นฟ้า15ชั้นดินโปรดท่านสิงสถิตอย่างปรมพิธี ศิโรราบกราบก้มบังคมไหว้ แด่เท้าไทยเทเวศบนสวรรค์ ขอเชิญท่านเสด็จตรงลงมาพลัน เป็นมิ่งขวัญในระหว่างงานพิธี ทั้งพระภูมิเจ้าที่บ้านนี้เล่า ข้าพเจ้าขอเชิญมาหน้าบายศรี อีกทั้งผีปู่ผีย่าที่ตกตายวายชีวีอีกทั้งผีเยือนผีเย่าเจ้าจงมาได้มารู้มาเห็นเป็นพยานในงานด้วยจงมาช่วยปกปักและรักษาวันนี้พ่อนาคทีจะบรรพชาเทพเทวาประสิทธิทันทีเอ่ย